สวยเลือดเลยพี่น้องดู เมื่อได้ แต่มือ แต่ไปวัด นี่มือก็เล่าดู สวยสวย เห็นปะ เขาบอกว่าต้องใส่ผ้าถุงเนี่ย เมื่อถ้าไปวัดสงกรานต์เนี่ยพี่น้อง โอ้ย ลืมอันนั้นน่ะ ลืมเอาลิปสติก ลืมเอามุ่นใส่ถุง เดี๋ยวแป๊บนึง เอาในใส่กับป้อยเลย แล้วก็ละกำเดี๋ยวมีหนุ่มมาจีบ ใส่กัน นั่นใส่ผ้าซิ่น สวัสดีค่ะ ไปแล้ว มื้อนี้มีบ่าวมาก็พวกนมเขาก็ใหญ่แต่ในได้ เปิ้นเคยเล่นนมน่ะนะ <laughs> ว่าโน่นด้วยเลย แหม กาลำโพงก๋อยอ่ะค่ะนี่ เอาค่ะ เปิ้นให้เฮากะจ้องเนี่ย มื้อไหนกะจ้องอ่ะนะ เปิ้นได้ก็เฮาอ่ะนะ เปิ้นก็มา เปิ้นไปว่าวเปิ้นอ่ะ เปิ้นได้ เฮาได้ไปมีว่าวแล้วก็หาจ้องเฮา เพราะจ้องกัดก็มีจ้องจ้องน่ะ เปิ้นว่านำหน้าว่าคนเจ้าจ้องจ้องนะ เฮาตัวเองก็ เสื้อตัวนั้นป้อเล่าอ่ะนะ แต่ก็ว่านะ แต่มือลายเสือเล่าๆ นั่นไง ว่าวเขาที่เล็กเนี่ยนะ เหมือนคนเฒ่าพี่น้อง เดี๋ยวเฮามือลายโคกำนะ บ่ได้หันนมหมดเด้หมอ อันนี้ต้องเล่าค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้เล่าเนาะ เซ็กซี่ดีเนาะ ว่าจังว่าหนุ่มๆ เขาหันใน เปิ้นหันทางในเอียนเนี่ย เปิ้นก็น้ำลายบ่ไหลเอาเนี่ย <laughs> เด้ ก็ไม่เฮากะจ้องกันนะเนาะ ซอกดินกันนะ ซอกดินใส่เสื้อเนี่ยมาซอก ชี้หน้ากำกำหล่อนที่พี่น้องฮู้ ต้องหมด ต้องหัดใช้อยู่ เปิ้นกูปอก มือเปิ้นกูปอกเปิ้นไว้อันนี้ออกมายาวๆ ให้ไหนคือละ ซอกดินก็มีผาย ก็จะเป็นมีผายก็ขึ้นไปหาคุณจอมลางกันเนาะ นะ เปิ้นมาปล่อยจอมตังน่ะ ก็ผ่านไปได้แต่งหน้าแต่งตามีนะ นี่มีอันจังได๋นี่ อีสังก็หัว นี่มีอันปัดแก้มเฮ ၵေႃႈပႆႇလႆႈယွမ်းမိုဝ်းၵေႃႈ မီးယွမ်းမိုဝ်းႁေၼႆႉ။ ဢူဝ်း ၼမ်ၼႃႇ ဢၼ်ပႃးသူပ်းဢႃႈ သင်သိင်ႇဢၼ်ၼႆႉ။ ႁဝ်းၼႆႉ လႆႈလဝ်ႈတႄႉမႃးၼႆႉတႄႉ ၵျွင်းၼႆႉၼႃႇ ပုၼ်ႈၸဝ်ႈၶႂ်ႈၶူဝ်ယူႇ ႁၢင်ႈတႄႉ ပုၼ်ႈၸဝ်ႈၶႂ်ႈထၢၵ်ႈဢႃႈယူႇၼႆသေၸဝ်ႈ။ ၶႂ်ႈလဝ်ႈဝႃႈတႄႉၵေႃႈၼေႃႈ တူဝ် ၼႃႈဢူၵ်းမၼ်းၵေႃႈ မႃးယႂ်ႇ မႃးၸွင်ႇႁႃမႃးယႂ်ႇ မိူဝ်ႈဝႃး မိူဝ်ႈၵႆႈၼႆႉၵေႃႈၼႃႇ <laughs> ၼႃႈၼူမ်းၵေႃႈ ၼႆႉ မႃးယႂ်ႇ မိူဝ်ႈၵႆႈၼႆႉၵေႃႈ။
သွင်ပႃးၶျွပ်ႈတီႈၼၼ်ႈ
ၼႆႉ ၼႆႉႁႃႉ ၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ပိုတ်ႇၶႃႈၼႆႉ။ ဢဝ်ၶႃႈ မႄႈႁဝ်းၵေႃႈ တေဢွၵ်ႇတီႈၵျၢမ်ႇလႃႇ ႁဝ်းၵေႃႈ ပေႃးမိူဝ်းႁွတ်ႈၵျွင်းၼႆႉ ပေႃးပုၼ်ႈၸဝ်ႈၶဝ်လႃႇ ပေႃးပုၼ်ႈၸဝ်ႈၶဝ်လႃႇ ႁဝ်းၵေႃႈ တေၶိုၼ်ႈၵျွင်း ပုၼ်ႈၸဝ်ႈၶဝ်လႃႇၵေႃႈ ၶိုၼ်ႈမႃးယဝ်ႉၼႃႇၼႃႇ။ ဢဝ်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉ ပိူၼ်ႈၵေႃႈ တႆးၵေႃႉႁဝ်းမႃးၼႆႉၵေႃႈ မႃးႁဝ်းတေၵႂႃႇၼႆႉ တႆးၵေႃႉပိူၼ်ႈၵေႃႈ ပိူၼ်ႈသႂ်ႇၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈတေၵႂႃႇၵျွင်းၸွမ်းၵၼ်ဝႃႈၼႆ ႁဝ်းတေၵႂႃႇ။